อืม แผนกขนก็ขน ขนซ้ำมดซ้ำปวกนี่นะครับพี่น้อง คนเฮาก็บ่ต่างกันหรอกครับบ่ต่างกันกับมดกับปวกบ่ต่างกันกับสัตว์ คนเราก็สัตว์เหมือนกัน นี่ครับ เป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชาวบ้าน เป็นวิถีทำมาหากินครับ ก็เป็นแบบนี้แหละครับ คนเฮาก็จะเปรียบกับบ่ต่างกันกับมดกับปวกหรอกครับขนสิ่งขนของ เข้าเรือนเข้าซ่าน ขนมาขายขนมาซื้อมาขายขนมาอยู่มากิน <laughs>
โอ้ยบ่บ่ คอยดิป้าเงินไป
นี่ครับค่อนข้างที่จะหลายอยู่เด้อครับ คันถ้า เพิ่นมา เรือลำหนึ่งลำหนึ่งก็บรรทุกคนได้หลายครับได้หลายกว่ารถ ได้หลายกว่ารถบ้านเฮาครับรถบ้านเฮาบรรทุกได้สิบ เอ็ดถึงสิบสองคน แต่ว่าเรือเพิ่นนี่ ได้เป็นซาวครับพี่น้อง ได้เป็นซาวได้เป็นยี่สิบ นี่ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่บ้านใด อีหยังล่ะหั่น อีหยังอยู่ในกระตา เขียดโอ้ยเขียด เขียดอยู่ในกระตาเราได้เขากวงเขามานำพร้อม เออ อีหยังกระปูเขียด โอ้ยเขียดกับกระปู กระปูก็มี อืม ฟังนี่แม่ยายเรา ถือเป็นคนเฒ่า ถือเป็นคนเฒ่า เอาเอาเอา อืมเราไปซื้อของจนได้มาล่ะ เราจนสิเมื่อล่ะ เต็มไม้เต็มมือมา <laughs> เออ เปิดกระตากับจนรอดมาใส่น้ำมัน เพิ่นมาซื้อน้ำมันอืม เออ ใส่ถุงดำมาพร้อม นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาอีกแล้วหนึ่งลำ ยังมีการค้ำครับค้ำเรือยันเรือออก ค้ำเรือยันเรือเพื่อจะ ให้เรือเขาหรือว่าแหวกแหละครับพี่น้อง แหวกให้เรือเข้า เออฟังเสียงมันดังโคกขากโคกขาก <laughs> ฟังเสียงดังโคกขากเลย
ทะเบียนคอยเอาเด้อไอ้แสง ไอ้แสง ทะเบียนให้คอยหา
กระดุงกระเบียง กระดุงกระเบียน เรือลำนี้มีแต่กระดุง กับกระเบียน กระดุงเคิง
ตั้งเขาโลดตั้งเขาโลด
<laughs> เอาเอาเอา เออ เออ นี่ พอเรือจอดปั๊บก็เริ่มพากันขึ้นตึงตังตึงตัง มีแต่วัยรุ่น มีแต่วัยรุ่น สบายดีวัยรุ่นสบายดีวัยรุ่นโอ้ <laughs> มีแต่วัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
เก้าบาท
นี่ครับส่วนมากอะ จะเป็นวัยรุ่นครับ เป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่นที่เพิ่นมาครับมา ตลาดนัดมาเดินมาชมมาหาสื่อสิ่งสื่อของ เออหมื่นคือกันแหละ
มันแก่แล้วดิ จับยังกันนักเบิด
เบิ่งเบือน เบือนขึ้นท่า เป็นท่าเรือธรรมชาตินี่ครับก็จะได้เบือนขึ้นแนวนี้ละ
คันเผามามันเป็นเทียใช่ไหมคุณ
ปูนทางนั้นมาเรือน้อย เป็นเรือน้อย เป็นเรือส่วนตัวครับเพื่อนก็จะมาทั้งเรือส่วนตัวทั้งเรือโดยสารก็แล้วแต่ผู้ใดที่สะดวกในการเดินทางมาครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาหอดกระโตนจุดจัดจุดจัด โตนจุดจัดจุดจัด นี่ครับก็น่าจะเป็นเรือระหว่างหมู่บ้านครับเป็นเรือระหว่างหมู่บ้าน นี่ครับขับกันลงมาแล้ว ขับกันลงมาแล้ว โตนเลยโตนเลย เออ โตนเนาะ เอ้า ผู้เคยขึ้นเรือลงเรือโตนจุดจัดจุดจัดบ่ยานเลยเนาะ โตนจุดจัดจุดจัดแบบบ่ยานอืม ขนาดผู้บ่เคยขึ้นเรือลงเรือก็บ่กล้าโตนเด้นี่เออ นี่ครับ เป็นกระโตนจุดจัดจุดจัด อืม อืม เออ จึ๊บอืม เออเออเออคนโตนแล้ว
มายืนนะลูกหันให้ได้ ขาอยู่นี่นะลูกไม่ต้องมายืน มาซื้ออย่าง จ้าไม่ใช่ไรยังแล้วข้างไป
อืม อืมอืม เตาแก๊ส เริ่มเข้าที่เข้าทางก็เริ่มเข้าที่เข้าทางก็เริ่ม ย่างเริ่มมาเริ่มลง ข้ามจากเรือลำนั้นก็มาเรือลำนี้ นะครับเรือลำหนึ่งลำหนึ่งก็บรรทุกหรือว่าบรรจุคน ในหลายเด้อครับ นั่นครับ เป็นเรือโดยสารประจำตัว เป็นเรือส่วนตัว เป็นเรือประจำเฮือนประจำชาติครับที่เพิ่น ขี่มา ใส่ในการเดินทาง ไปมาไปตะลงตลาดเป็นพาหนะในการเดินทางเป็นเรือส่วนตัว นี่ครับคณะบ้านเฮากับเรือรถส่วนตัวละ นี่ครับ เพิ่นบ่ได้มาเรือโดยสารเพิ่นก็ขับเรือมาเองครับ ขับเรือมาเอง นี่ครับ แผนกหรือว่าฝ่ายขนกะขนขึ้นมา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  ขนขึ้นมาจากเรือก็เอามากองไว้ นั่งหน่อย นะครับ โอ้ กำลังเข้ามาอีกครับช่วงนี้ก็ กำลังเข้ามาเรื่อยๆเด้อครับเรือ กำลังเข้ามาเรื่อยๆ นี่ครับผู้มาผู้ไป ผู้ซื้อสิ่งซื้อของพ่อแล้วก็เริ่มขนขึ้นมา เริ่มขนขึ้นมาเรือครับ ป้ายนี่ที่นอน เป็นที่นอนหมอนมุ้ง ก็ขนมาครับ โอ้บางที่โคน หนูลงมาเป็นแถว อีกแอกอีกแอก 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 อ่าครับ เรือลำนี้ก็เพิ่งจะเข้ามาครับเพิ่งจะเข้ามาก็กำลังลงคน เพิ่นกำลังลงจากเรือ เออ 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 อืม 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 เออ <laughs> เอา ยังยัง นี่ครับ วัยรุ่น วัยรุ่นมาเที่ยวตลาดนัด มาเที่ยวตลาดนัด อืม แผนกขนก็ขน ขนซ้ำมดซ้ำปวกนี่นะครับพี่น้อง คนเฮาก็บ่ต่างกันหรอกครับบ่ต่างกันกับมดกับปวกบ่ต่างกันกับสัตว์ คนเราก็สัตว์เหมือนกัน นี่ครับ เป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชาวบ้าน เป็นวิถีทำมาหากินครับ ก็เป็นแบบนี้แหละครับ คนเฮาก็จะเปรียบกับบ่ต่างกันกับมดกับปวกหรอกครับขนสิ่งขนของ เข้าเฮือนเข้าซ่าน ขนมาขายขนมาซื้อมาขายขนมาอยู่มากิน อืม เป็นสายมาครับ ผู้อยู่ก็อยู่ผู้คนก็คนพู้น นั่นครับ
เอ้ย ยายโอ้เฒ่าสิเฒ่าว่าหันเฒ่า เฒ่าก็เฒ่าซะเฒ่าเลย
<laughs>
เป็นว่าเฒ่าก็เสียจ้ะนะ
อืม มาโยกโยกเยก อืม อืม บ้านโคกลงเรือบ่เป็น <laughs> บ้านโคกลงเรือบ่เป็นใครตัวบ้านเจ้ายังมีเรืออยู่บ้านข่อยยังบ่มีตัว <laughs>
น้ำยา
ไม่ <laughs>
โอ้ยบ่บ่ พอดีป้าเงินไป
นี่ครับค่อนข้างที่จะหลายอยู่เด้อครับ คันถ้าเพิ่นมา เรือลำหนึ่งลำหนึ่งก็บรรทุกคนได้หลายครับได้หลายกว่ารถ ได้หลายกว่ารถบ้านเฮาครับรถบ้านเฮาบรรทุกได้สิบ เอ็ดถึงสิบสองคน แต่ว่าเรือเพิ่นนี่ ได้เป็นซาวครับพี่น้อง ได้เป็นซาวได้เป็นยี่สิบ นี่ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่บ้านใด อิหยังล่ะหั่น อิหยังอยู่ในกระตา เขียดโอ้ยเขียด เขียดอยู่ในกระตาเราได้ข้าวกล้องเขามานำพร้อม เออ อิหยังกระปูเขียด โอ้ยเขียดกับกระปู กระปูก็มี อืม ฝั่งนี้แม่ยายเรา ถือไม้คนเฒ่า ถือไม้คนเฒ่า เอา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 